สิ่งที่เรามาในวันนี้บอกเลยนะครับเป็นเรื่องของการเสียชีวิตของผู้ชาย ที่อยู่ณที่แห่งนี้ทุกคนที่อยู่เป็นม่ายครับผู้ชายเสียชีวิตหมดเลย
แต่เรารู้สึกว่าตรงเนี้ย
ไม่รู้สึกใช่ไหมครับ อ่าฮะ
ตรงเนี้ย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 จนทะลุตรงนั้นอ่ะมันเป็นทางเดินของวิญญาณอ่ะ คุณมาทำไมอ่ะ
คุณมาทำไม
เขาชี้เข้าไปในบ้านอ่ะ
เขาชี้เข้าไปในบ้านว่า
เขาบอกว่าเขามาตามคนในบ้าน
คุณน้ำอิมเห็นด้านนี้
ใช่เขายืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่าฮะ
ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตอนนี้เขาก็ไปอยู่ตรงระเบียงแทน
ขอโทษ
ระเบียงออกไปข้างนอกนู้น เหรอ
เมื่อกี้นี้ไม่รู้สึกอย่างนั้นเมื่อกี้นี่เหมือนจะแอตแทกเลย
เขาทำอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจอ่ะเขาทำอย่างเงี้ย
อ่าฮะ นี่ ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
เริ่มดังขึ้น
หนูแน่
พอแล้วพอแล้ว อย่าขยับอย่าขยับใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น